ไปจะได้ครับสวัสดีครับท่านครับวันนี้นะฮะเป็นอีกวันหนึ่งนะฮะซึ่งผมได้พาท่านไปไหว้พระนะครับ หนึ่งพัน วัดนะครับผมยังอยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะฮะเพราะว่าอำเภอเชียงคำนี่มีวัดวาอารามเก่าแก่วัตถุโบราณต่างๆมากมายทีเดียวนะครับมีเรื่องละเรื่องราวเกี่ยวกับชาวไทลื้อที่นี่บอกว่าชาวไทลื้อชาวไทยใหญ่นะฮะหลายชาติพันธุ์อยู่ที่อำเภอเชียงคำมีทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดชาติพันธุ์นะครับดังนั้นนะครับการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับนอกจากท่านจะได้ไหว้พระที่วัดวาอารามแล้วนะครับท่านยังจะได้ชมวิถีชีวิตและก็เรื่องราวของพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆในอำเภอเชียงคำตัวนะครับวันนี้นะครับเป็นวัด ที่รายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดของผมนะฮะก็มาถึงวัดลำดับที่เก้าสิบสามแล้วนะครับเนาะวัดที่เก้าสิบสามนี่ก็คือ วัดที่มีชื่อเสียงอันซีนไทยแลนด์ก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือวัดพระเจ้านั่งดินนะฮะวัดพระเจ้านั่งดินก็มีความแตกต่างจากวัดอื่นนะครับเพราะว่าวัดนี้นะครับ พระพุทธรูป องค์พระประธานในโบสถ์เนี่ยครับก็จะ ประทับประดิษฐาน อยู่กับพื้นดินนะครับบ่มีฐานชุกชีเหมือนวัดวาอารามอื่นๆนะฮะดังนั้นที่นี่จึงได้ถูก กับประกาศว่าเป็นอันซีนไทยแลนด์นะฮะก็คือพระเจ้าวัดพระเจ้านั่งดินนั่นเองนะครับ วัดพระเจ้านั่งดินมีเรื่องราวแล้วก็เป็นจะได้นั่นนะครับ อยากจะให้ท่านไปไหว้พระด้วยกันในวันนี้นะครับในรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับเป็นวัดลำดับที่เก้าสิบสามครับเชิญตัวผมมาเลยครับ วัดพระนั่งดินนะครับเป็นวัดที่องค์พระประธานของวัดนะครับบ่มีฐานรองรับเหมือนพระประธานองค์อื่นๆนะครับเคยมีราษฎรสร้างฐานรองรับเพื่ออัญเชิญพระประธานขึ้นประดิษฐานบนฐานรองรับนะครับ แต่ปรากฏว่าพยายามยกตะไดก็ยกบ่ขึ้นนะครับจึงฮ้อง ต่อมากันว่าพระนั่งดินนะครับ ตามตำนานกล่าวว่าพระพุทธรูปนี่นะครับสร้างตั้งแต่สมัยครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ยังทรงพระชนม์อยู่นะครับดังนั้นพระเจ้านั่งดินน่าจะมีอายุกว่า สองพันห้าร้อย ปีครับ ในการสร้างพระพุทธรูปนี่ใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือนกับเจ็ดวันจึงแล้วเสร็จนะครับ เมื่อสร้างเสร็จได้ประดิษฐานไว้บนพื้นราบบ่มีฐานชุกชีดังพระพุทธรูปอื่นๆโดยทั่วไปนะครับ พระเจ้านั่งดิน ตามตำนานกล่าวว่าพญาผู้ครองเมือง อธิรศาสตร์ได้ค้นพบประวัติหรือตำนาน เมื่อ จุลศักราชนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ปีนะครับ แรมสามค่ำ วันจันทร์พระพุทธเจ้าเสด็จออกเมตตาสรรพสัตว์นอกโลกโดยทางอภินิหารนะครับ พอพระองค์เสด็จมาถึง เวียงพุทธรสะนะครับหรืออำเภอเชียงคำในปัจจุบันพระองค์ได้เสด็จประทับบนดอยสิงห์อุตระนะครับหรือพระธาตุดอยคำในปัจจุบันนะครับทรงแผ่เมตตาและก่อประสาทพร ให้กับพญาคำแดงนะครับ เพื่อสร้างรูปเหมือนพระองค์นะครับ ไว้ ที่เมืองพุทธรสานี้นะครับ เพราะสภายุนเจ้า ก็ปรากฏว่ามีพญาอินทร์องค์หนึ่งนะครับพญานาคตนหนึ่งนะครับ และพระอรหันต์ทั้งสี่องค์นะครับช่วยกันเนรมิต ดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ จากลังกาทวีปนะครับมาสร้างพระพุทธรูปเหมือนกับพระพุทธองค์นะครับโดยใช้เวลาการก่อสร้าง หนึ่งเดือนกับเจ็ดวันนะครับจึงแล้วเสร็จนะครับ ครั้นเมื่อพระพุทธองค์ได้เสด็จโปรดสัตว์ถึงแล้วนะครับจึงเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เนรมิตรูปเหมือนที่ทรงสร้างนะครับ จึงตัดฮือเอาดินมาเสริมฮือใหญ่เท่ากับพระองค์นะครับแล้วก็พระสัพพัญญูเจ้าก็ได้แผ่รัศมีออกครอบจักรวาลนะครับรูปปั้นจำลองจึงเลื่อนลงมาฐานโชคชีนะครับหรือแท่นมากราบไหว้พระสัพพัญญูเจ้า พระองค์จึงได้ตรัสเทศนากับรูปเหมือนว่า ขอให้ท่านจงอยู่รักษาศาสนา ของพระตถาคตนะครับให้ครบ ห้าพัน ปี หรือ ห้าพัน พระภวษานะครับพระรูปเหมือนได้กราบน้อมรับเอา แล้วประดิษฐานอยู่บนผืนดินนั่นนะครับ พระรูปเหมือนดังกล่าวคือองค์พระเจ้านั่น พระเจ้านั่งดินองค์ปัจจุบันนั่นเองนะครับก็เป็นที่สังเกตว่าพระเจ้านั่งดินองค์นี้นะครับบ่ได้ประทับบนฐานชุกชีเหมือนพระพุทธรูปที่วัดอื่นๆนะครับ ก็มีคนเฒ่าเล่าว่าเคยมีเจ้าบ้าน สร้างฐานทุกชุกชีและอัญเชิญขึ้นประดิษฐานนะครับแต่ก็มีเหตุปาฏิหาริย์ฝนฟ้าพาลงมาที่อุโบสถถึงสามครั้งพระพุทธบริษัททั้งหลายจึงอาราธนา ประดิษฐานบนพื้นดินดังเดิมตราบเท่าทุกวันนี้นะครับนั่นก็คือพระพระเจ้านั่งดินนั่นเองนะครับ ก็ถือว่านะครับเรื่องราวของวัดพระเจ้านั่งดินนะครับเป็นเรื่องราวที่ นักท่องเที่ยวแล้วก็พุทธศาสนิกชนทั่วไปจะสนใจแล้วก็เดินทางมาไหว้พระที่นี่เพราะว่า พระเจ้านั่งดินนะถือว่าเป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่เคารพบูชาเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวพุทธที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาแห่งนี้นะครับวันนี้ไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับมาถึงวัดลำดับที่เก้าสิบสามนะครับวัดลำดับที่เก้าสิบสี่จะเป็นวัดอย่างนะครับเชิญตัวให้ผม ไปให้ได้นะครับ